สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft สร้างบ้านกันอีกเช่นเคย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านที่มันอยู่ในตุ่มตรงนี้กัน เอาเรียกว่าตุ่ม เดี๋ยวเราจะทำบันไดขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม เดี๋ยวมันต้องขุดเข้าไปอีกนะครับ คือนี้ทำแค่แบบว่าเป็นลักษณะไว้ให้ดูเฉยว่ามันประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการวางไอเดีย ใช้นี้แล้วกันนะครับ เราจะเอาตรงนี้เป็นข้างๆเนาะ นี่เป็นอย่างนี้ปุ๊บ เรียบร้อยก็ได้แล้วประมาณนี้เป็นกำแพงบ้านของเรา ส่วนด้านบนพี่ขอใช้เป็น เอาเป็นไม้นี้แล้วกันนะ ด้านบนตรงนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องตรงนี้ด้วยสิเนาะเดี๋ยวจะไม่เนียนครับ โอ้เอาให้อ้าวกลายเป็นคนละสีซะงั้นแป๊บนึงใช่ไหนวะเมื่อกี้อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่กี้พี่ใช้ไหนวะเนี่ยโอ้ไม่อันนี้หรือเปล่า โอเคอันนี้ มับให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะวางในส่วนของด้านบนกันนะอารมณ์บ้านไม้นะครับอันนี้ ตึ๊บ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  พี่ว่าเราต้องทุบตรงนี้ออกก่อนแล้วกันอ่ะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพราะว่าพี่อยากให้ไอไม้ตรงส่วนตรงนี้ให้มันเป็นอันนี้นะครับมันจะได้ดูแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นบล็อกเดียวกันอะ โอเคจากนั้นเราจะใช้บล็อกนี้ครับวางด่วน ต้องดูนะครับบางทีลายไม้มันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ตรงกันเห็นไหม ต้องวางงี้ตึ๊บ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 สังเกตลายไม้ด้วยโอเคจากนั้นตรงพื้นเราจะใช้เป็นสีนี้แล้วกันทึบๆหน่อย นี่ เปลี่ยนพื้นมันนั่นเองให้เป็นสีทึบๆนะจากนั้นเจ้าปัญหาของเราน่าจะเป็นทางขึ้นนั่นเองทางขึ้นว่าแต่เราจะเอาทางขึ้นไว้ตรงไหนดีทางขึ้นมันควรที่จะต้องอยู่ข้างๆนะพี่ขอปิดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันปึ๊บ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  โอเคปิดเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะทำทางขึ้นข้างๆอ้าวเจ้าหมูน้อยเจ้าอยากมาทำบ้านกับพี่หรือไงเดี๋ยวพี่ขอระดูก่อนเนาะประมาณนี้ลงมาปึ๊บ ลงตึ๊บตึ๊บนี่เป็นบันไดนะ เดินตึ๊บขึ้นบันไดโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวพื้นนอนจะขึ้นมาทำไมลงไปมองหน้าด้วยอย่าบังออกไปอย่ามาป่วนนะเจ้าหมูน้อยออกไปออกไปออกไปเฮ้ยมันดื้อนะครับเดี๋ยวจับต้มแม่งเลยแล้วก็ในส่วนของด้านบนเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วเราก็ใช้บล็อกนี้ปิดทำเป็น ข้างๆขึ้นมาอย่างนี้ครับ ฮัลโหลเจ้าหมูน้อยแกอยากเข้ามาบ้านฉันนะแกต้องออกไปได้แล้วมันทำหน้าใส่ซื่อบ้างแบวใส่จนเราไม่กล้าทำร้ายมันนั่นเอง อ้าวตรงนี้ก็จะเป็นรูงี้สิ เราต้องสร้างขึ้นมาอีก ประมาณนี้แล้วก็ทุบตรงนี้ออก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนาะนี่ทางขึ้นตึ๊บตึ๊บโอเคเราจะเอาบันไดมาใส่บันไดเอาเป็นบันไดเลยดีอันนี้แล้วกันเอาประตูมาใส่ด้วยประตูเราจะใช้เป็นประตูนี้ดีไหมเดี๋ยวลองดู โอ้อย่างนี้ก็ใช้ได้นะเป็นไงลักษณะอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็จะต่อมันออกมาหน่อยนึง เฮ้ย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 อย่าตกนะไหนลองที่ตกไปจะเจ็บไหม อุ๊ยอุ๊ยน้องบอกอุ๊ยทำร้ายโดนทำร้ายโดนเจ้ามนุษย์ทำร้ายโอเคสุดท้ายก็ต้องมาทุบตรงนี้ออกแล้วก็ต่อตรงนี้ออกมานะครับเดี๋ยว2บล็อกใช่ไหมแถมหน่อยแล้วกันเป็น3บล็อก แล้วก็ใช้ตัวนี้ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วยังไงต่อล่ะทีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เตรียมมานะครับต่อแม่งออกมาเลยแล้วกันงั้นอ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วเราจะต่อปึ๊บมาแค่นี้พอละ ประมาณนี้ จากนั้นเราจะใช้กึ่งกลางใช่ไหมประมาณนี้แล้ว จากนั้นเราจะใส่กระจกเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนลายไม้ไม่เท่ากันนะ โอเคตรงนี้ด้วย ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้หรือว่าลายตรงนี้มันอ๋อมันต้องเปลี่ยนลายตรงนี้ครับ โอเคเท่ากันแล้วเรียบร้อยจากนั้นเราจะใส่กระจกกระจกเราจะใช้เป็นกระจกนี้แล้วกันเราจะล้อมมันด้วยกระจกไปให้หมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยการวางกระจกของเราแล้วเราก็จะต่อตัวนี้ออกมาติดกับตัวนี้ดูสิ ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาทำขาเพื่อสร้างฐานความแข็งแรงของมันนั่นเอง ว่าแต่มันต้องหันหน้าไปไหนทางนี้โอเค อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละแล้วก็ขอเปลี่ยนตรงนี้แล้วกันเป็น อันนี้จะโอเคไหมอย่างนี้น่าจะโอเคนะครับ แล้วเราก็ใช้ทำแบบวิธีเดิมนั่นเอง สืบเอ้ยสืบสืบวางกระจกว่ายากแล้ววางนี้เริ่มยากกว่ากลับไปกลับมาตอนนี้เวียนหัวหมดแล้วโอเค เราได้ฐานบ้านที่แข็งแรงดูไม่มีวันที่จะหักลงมานะขาดไม่ได้คือโคมไฟสุดเท่ของเรานั่นเองโบะให้โบะให้โบะให้เอาวางผิด ประมาณนี้โอ้โหคือแบบโอ้วิวใช้ได้มากโอ้จอร์จมันยอดจริงๆล่ะเฮ้ยพี่ว่าพี่เจอสิ่งที่ขัดตาขัดใจละตรงนี้ขอแก้ใหม่เลย จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับผมลายไม้เหมือนกันป่าวเนี่ยดูก่อนโอเคเท่ากัน ปึ๊บ เราจะใส่ไฟยังไงดีให้มันดูสวยล่ะเจาะขึ้นไป แล้วจากนั้นเราจะใส่โคมไฟลงไป โอเคประมาณนี้แล้วเราก็จะเอากระจกมาใส่นะครับกระจกเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันโป๊ะโป๊ะ นี่สีมันจะนวลๆจากนั้นตรงนี้เราก็จะใช้ง่ายๆแล้วกันนี่เราจะปรึบขึ้นให้อย่างนี้นะครับปรึบใช้คำว่าปรึบ <laughs> แปลกๆไงไม่รู้นะแล้วเราก็จะทำแท่นไว้สำหรับนั่งชมวิวของเราแบบโกโก้นะครับใช้เป็นอะไรดีอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันมันจะได้เข้มๆตัดกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บชึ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 บ นี่คือแท่นของเราคือง่ายๆมันคือที่ทำงานของเรานั่นเองแล้วเราก็จะใช้ เจ้าตัวบันไดเหมือนเดิมบันไดใช้อันนี้ละกัน วิวางผิด นั่งชมวิวหันไปทางนู้นนะครับแล้วก็เตียงแบบกระทัดรัดที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองเอาสัก ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ตรงนี้เอาเป็นล้อมนะครับ นี่ดูเรียบๆใช้เป็นอันนี้น่าจะโอเคกว่านะมีสีขาวตัดบ้างอะไรอย่างนี้บางอารมณ์นะครับแล้วก็ติดปุ่มให้สักหน่อยนี่ติดปุ่มลงไปตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยจากนั้นเราจะทำชั้นวางของก็คือ เริ่มจากตรงนี้แล้วกันประมาณนี้คือที่วางของของเรานะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวลอง โอเคมันต้องอยู่ประมาณนี้ เฮ้ยข้างล่างก็จะใส่อะไรไม่ได้สิงั้นเราเอาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอทุบทิ้งแล้วกันเพราะว่ามันกินพื้นที่ไปนะ โอเคเราจะใช้แค่ประมาณสักตรงนี้นะแล้วก็มาถึงสักตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมัน2บล็อกใช่ไหม1 2โอเคขยับมาหน่อยประมาณนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนไม่ใช้สีนี้แล้วกันเพราะว่ามันดูกลืนกันไปนะกับตัวพื้นเราใช้เป็นสีนี้ดีกว่า ภาพเขาให้เอ้าวางไม่ได้ตรงเนี้ยโอเคได้แล้วก็ลักษณะนี้ใส่ปุ่มมันลงไปเรียบร้อยตรงนี้จะเป็นแบบว่าเอาเป็นที่นั่งกินข้าวอะไรอย่างงี้นะครับเราจะใช้เป็นตัวเสาไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรรั้วนะครับรั้วตัวนี้ต่อขึ้นมาโป๊ะให้พอได้รั้วอย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็จะใช้ตัว ใช้อันนี้แล้วกันวางด้านบนเอ้า โอเคจากนั้นเราจะทำที่นั่งก็คือจะใช้ตัวที่เป็นบันไดแล้วกันก็คิดว่ามันคือที่นั่งนะครับง่ายที่สุดแล้วอ้าวมีอยู่แล้วนี่เอามาทำไมนี่โอเคเราวางไว้เดียวก่อนแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ หันหน้าไปทางนู้นนะครับมาแล้วเราก็จะมาตกแต่งกันตกแต่งโดยการใส่ เอานี้แล้วกันนะครับวางตรงนี้ ประมาณนี้แบบนั่งหันไปดูวิวดูอะไรอย่างงี้ครับมีต้นไม้แล้วก็ตรงนี้ใส่ลงไปสักหน่อยแล้วก็ติดเจ้าตัวนี้ลงไป เอ้าไม่ใช่สิอันนี้โอเคอันนี้แหละถูกต้องประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ด้วย โอเคดูรักธรรมชาติดีบ้านไม้แล้วก็เปลี่ยนพื้นตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน พี่อยากให้มันดูเป็น มีการเหยียบลงที่หญ้าบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะดูแบบว่าไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่เราต้องสรรสร้างธรรมชาติขึ้นมาเองนะครับใช้อันนี้นะครับวางลงไป โอเคเรียบร้อยเราก็จะมีพื้นหญ้าเล็กๆเอาไว้ให้เราเหยียบบ้างนะครับนี่ประมาณนี้แหละแล้วจากนั้นตรงนี้เราจะมีหีบมีอะไรมาวางบ้างหีบหีบหีบโอเคมาวางตรงนี้ชึบชึบชึบอ่ะแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ก็ใช้เป็นหีบก็ได้อ่ะอ๋อแล้วก็มีโต๊ะคราฟหน่อยโต๊ะคราฟวางตรงนี้แล้วกัน พื้นที่ทำงานของเราเล็กๆนะครับแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ใช้คำว่าแล้วก็เยอะมากนะตอนนี้เอาหัวมาวางบ้างนี่มีหัว creeper กับหัวตัวนี้แล้วกัน นี่วางบนหัวตรงนี้เป็นถือว่ามันคือตุ๊กตาของเราแล้วกันอ๋ออันนี้เราจะมาใช้เป็นแก้วน้ำนะครับอ่ะเราคิดซะว่ามันคือแก้วน้ำนะมันคือแก้วน้ำนะครับทุกคนอย่าคิดว่าคือแตงกวานะต่อไปเราจะใช้กระถางนะครับโอเคมาสักทีวางตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็วางตรงอ่ะวางผิดตรงนี้นะแถมด้วยตรงนี้วางได้ไหมตรงนี้ก็ได้อะโอเคแล้วเราก็จะหาดอกไม้มาวางนะครับก่อนที่เราจะวางดอกไม้เราขอใส่ เจ้าแท่งไฟอันนี้ก่อนแล้วกันโซะให้โอเคเพิ่มแสงสว่างนะครับ อย่างนี้เราก็ใส่ดอกไม้ลงไปดอกนี้แล้วกันน่ารักดีอ่ะเล็กๆสดใสนะ โอเคใส่เป็นสีแดงบ้างดีกว่าขาดสีแดงเดี๋ยวไม่ร้อนแรงนะครับโอเคเรียบร้อยประมาณนี้ซึบเข้าให้ เหลืออะไรอีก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 อ๋อ ขาดไม่ได้นะครับหนังสือนั่นเองโอ้โหบ้านไม้ไม่ขาดหนังสือไปบ่ได้จริงๆล่ะ อย่างนี้เลยให้พื้นที่กับหนังสือแบบเต็มเปี่ยมอ่ะคือความรู้แน่น ใส่ตรงนี้ด้วยละกันแถมพอมีหนังสือเสร็จปั๊บเราจะเอาบันไดมาใส่ปึ๊บเอาไว้ปีนหยิบหนังสือนะครับเพราะว่ามันสูงโอเค ประมาณนี้อ๋อพี่ว่าอะไรพี่ลืมพี่ว่าพี่จะใส่ดอกไม้ตรงนี้นะแล้วก็ใช้เป็นกระบองเพชรนะครับโอเคแล้วทีนี้เราก็เอาเขาเรียกพุ่มไม้นะมาใส่โป๊ะ ดับไฟหมด แล้วทีนี้เราจะใช้เสาเอ้ยไม่ใช่เสารั้วเอาเป็นอันนี้แล้วกันต่อมาลงมา เพิ่มความแข็งแรง ปึ๊บแข็งแรงหรือยังแข็งแรงแล้วนะ พี่ว่าขอต่อมาหน่อยแล้วกันมันยังดูแบบมันดูแบบ มันต้องอีกนะมันต้องอีกนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ใช้เสานะครับเอ้ยรั้วไม่ใช่เสานะครับพูดผิดอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้แล้วก็ใช้ไฟห้อยหน่อยก็ได้อะโป๊ะให้แล้วก็ตกแต่งตรงนี้หน่อยแล้วกัน ไหนเดี๋ยวเราออกไปดูนอกสิพี่ว่าตรงนี้เราน่าจะใส่อะไรลงไปบ้างนะทุบผิดอีกแล้วเนี่ยประเด็นอะอันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่อันไหนนี่อันนี้หรือเปล่าอันนี้ยิ่งไม่ใช่พี่ใช้ไหนวะอันนี้เปล่าวะโอเคอันนี้แหละ เราจะเอาเขาเรียกอะไรนะพุ่มไม้มาใส่ ตรงนี้อาจจะใส่อะไรให้มันสักหน่อย พอได้อย่างนี้เราก็จะใช้เป็นอ้อยแล้วกันง่ายดี ปลูกอ้อยได้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้เราอาจจะใช้ตัวนี้ปิดก็ได้นะตามจริงเอาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วมันจะได้ดูมีเชื่อมกันนะเดี๋ยวตรงนี้เราทำเป็นประตูอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันได้เป็นอันนี้ โอเคปึ๊บปึ๊บเปิดมาอีกชั้นนะอะไรอย่างนี้นะใช้รั้วมาติดตรงนี้ ประมาณนี้ใส่ไฟลงไป แน่นอน มีข้างล่างก็ต้องมีข้างบน โอเค หลังจากที่พี่มุ่นมันอยู่นาน ผลสุดท้ายแปลงข้าวพี่ก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ขยายพื้นที่ออกมานะครับ แล้วก็ทำเป็นทางน้ำออกมาเหมือนแบบเฮ้ยน้ำมันมีไหลออกมาจากรูอะไรอย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตรงประตูสักนิดนึงแล้วกัน เราจะเพิ่มตรงนี้ โอเค แล้วเราเอารั้วมาใส่นะครับ เจ้าหมูน้อยเองอย่ามาป่วน แล้วก็เอาไฟมาใส่ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้เจ้าตัวบล็อกอันหนึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยปิดปุ๊บ ตรงนี้พี่ว่าเราใช้เป็นเจ้าตัวนี้ดีกว่า แต่พี่ว่าเราทุบตรงนี้ออก เพราะมันดูแบบว่ามาขัดกับพื้นที่ของเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านนี่น่ารักน่ารักนะครับไม่น่ารักหรอกก็ดูดีแหละไม่ได้น่าเกลียดนะครับไหนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นมุมมืดดูสิtime set เป็น night แล้วกันนะโอ้โห โคตรเท่นี่เป็นไงมาเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูข้างในนะว่าเป็นยังไงปึ๊บเปิดประตูมาปั๊บโอ้โหเป็นไงมีต้นอ้อยด้วยคือแบบมองเป็นของตกแต่งนะข้างบนนี่ลักษณะนี้ครับเปิดปุ๊บนี่ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆนะครับมีที่นอนนี่ตรงนี้เราอย่ามองว่ามันเป็นหัว monster นะเรามองว่ามันคือตุ๊กตาแล้วกันมีเสานะครับมีเสาขึ้นไปข้างบนได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเพื่ออะไรดีกว่าโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็บ้านที่ ง่ายๆนะครับแค่เจาะหน้าผาออกมานิดหน่อยก็ทำเป็นบ้านได้แล้วนี่บ้านไม้สวยๆน่ารักน่ารักโอเคสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่อาจจะแบบว่าพูดติดๆขัดบ้างนะพอดีแบบว่าเบลอไปหมดแล้วตอนนี้เล่นไปเล่นมามันเวียนหัวนะอาจจะไม่ค่อยสบายด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าอีกรอบเดียว time set noon ครับมับเขาให้โอ้โหโคตรเท่เป็นไงบรรยากาศดีบ๊ายบาย